คุณสามีพันล้านบทที่ สามสิบแปด ความทุกข์ของคุณนายใหญ่ One Day in Coffee เทวิกานั่งเหม่อลอยอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เธอพิมพ์อยู่ สองถึงสาม บรรทัดแล้วสุดท้ายก็ลบออก กลกรเช็ดทำความสะอาดโต๊ะทั้งหมด เห็นว่าเพื่อนตัวเองเหมือนมีเรื่องหนักใจก็เลยเดินเข้าไปและลากเก้าอี้เข้ามานั่งลงตรงข้ามเทวิกา เทวิกาเหมือนไม่เห็นเธอเธอได้แต่ต้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเหม่อลอยอยู่แบบนั้น วิกา กลกรโบกมือไปมาตรงหน้าเธอ จนเทวิกาดึงสติกลับมาพอเห็นเพื่อนรักของตัวเองเธอก็ฝืนยิ้มและถามว่า กลกร มีอะไรหรือเปล่า เธอมองไปรอบๆร้านแล้วก็ยังไม่เห็นลูกค้าเลย ทำไมวันนี้ถึงไม่มีลูกค้าเลยล่ะ พวกเราเพิ่งเปิดร้านเองนะ กลกรพูดอย่างน่าขำพอเธอเข้ามาก็ได้แต่นั่งเหม่ออยู่หน้าคอมฉันก็นึกว่าเธอจะรีบอัปเดตบทความซะอีก เทวิกาปิดคอมและพูดอย่างกลัดกลุ้มใจว่าตอนนี้ฉันยังจะมีอารมณ์อะไรไปเขียนบทความอีกเหรอ ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เธอไม่อยากเขียนบทความแล้วตั้งแต่ตอนที่เธอเริ่มเขียนบทความในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดเธอไม่ให้อัปเดตบทความได้นอกจากสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจจะต้านทานได้ กลกรทั้งห่วงและสงสัย ปกติตอนที่ไม่ยุ่งภายใต้การนำของเทวิกากลกรก็จะปัดดูวิดีโอเพื่อฆ่าเวลาเหมือนกัน ในสายตาของเธอเพื่อนรักของเธอคือนักเขียนที่ทุ่มเทที่สุด ทุกวันถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเธอจะใช้มันเพื่อเขียนเพราะว่าเธอจะนึกถึงการอัปเดตอยู่เสมอไม่รู้เหมือนกันว่าเทวิกาไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นกับเธอหรือไปพบปะเพื่อนๆด้วยกันนานแค่ไหนแล้ว กลกรถ้าเกิดว่าจู่ๆเธอได้แต่งงานเข้าครอบครัวที่ร่ำรวยแบบที่ว่าร่ำรวยมากๆเธอจะทำยังไง กลกรยิ้มแล้วพูดว่าวิกาเธอเคลิ้มกับงานเขียนมากเกินไปหรือเปล่าคุณสมบัติอย่างฉันจะไปแต่งงานกับครอบครัวที่ร่ำรวยได้ยังไง เธอไม่รู้จักทายาทเศรษฐีสักคนเลยด้วยซ้ำ คนที่โดดเด่นที่สุดที่เคยเห็นก็คือสามีที่เพื่อนรักของตัวเองจ้างมาก็คือยศพัฒน์ที่ทำงานอยู่ที่ บี เอ เอ็ม Group วิกาพวกเราเป็นแค่คนธรรมดาเป็นแค่สามัญชนทั่วไปถึงแม้ว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ฝันแต่ว่าแค่ฝันก็พอแล้วอย่าเอามันมาเป็นเรื่องจริงเลยการที่นางเอกจะกลายเป็นซินเดอเรลล่าและสามารถเอาชนะใจท่านประธานได้อย่างง่ายดายมันเป็นสิ่งที่พล็อตเรื่องนิยายต้องการแต่มันไม่ใช่ความจริงหรอกนะ จะมีซินเดอเรลล่าในชีวิตจริงกี่คนที่สามารถแต่งงานกับครอบครัวที่มั่งคั่งได้จริงๆเกณฑ์การเลือกคนของครอบครัวที่ร่ำรวยนั้นสูงจะตายซินเดอเรลล่าอย่างพวกเราจะก้าวผ่านไปได้ยังไงกันล่ะ เทวิกาฟุบหน้าลงกับโต๊ะและพูดอย่างเศร้าโศกว่าฉันก็หวังว่ามันจะเป็นแค่ความฝันแต่พอตื่นขึ้นมามันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ทำไมจู่ๆเธอถึงได้ถามเรื่องนี้ล่ะ กลกรรู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง กลกรครั้งนี้ฉันหกคเมนตีลังกาที่แท้จริงเลยคนที่เคยรู้จักมาสิบเอ็ดปีกลับกลายเป็นคนแปลกหน้าไม่รู้อะไรเลย กลกร เธอไปถูกใครหลอกมาหลอกเงินเธอเหรอหลอกไปเท่าไหร่แจ้งตำรวจหรือยัง ไม่ใช่พี่พัดนั่นแหละพี่พัดไม่ใช่พนักงานรับจ้างทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะว่าพวกเราคิดไปเองและแปะคำว่าลูกจ้างไว้บนตัวเขา ยศพัฒน์ไม่เพียงแค่ไม่ใช่พนักงานรับจ้างทั่วไปแต่ยังเป็นหมาป่าที่กินเธอจนเกลี้ยง พอนึกถึงความบ้าคลั่งเมื่อคืนนี้เทวิกาก็ยิ่งรู้สึกปวดหัว แถมพี่พัฒน์ยังบอกว่าเธอเป็นรักวัยเด็กของเขาอีกแต่เขายังเฝ้ามองดูเธอเติบโตขึ้นมา ตอนนี้เทวิการู้สึกสับสนวุ่นวายไปหมด สัญญาก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตั้งแต่วินาทีที่จดทะเบียนสมรสกันเขาก็ไม่เคยคิดจะปล่อยเธอไปเลย เธอนี่โง่จริงๆที่เป็นคนเหยียบขึ้นไปบนเรือโจรสลัดของยศพัฒน์ด้วยตัวเอง มองดูเพื่อนรักของตัวเองและรอให้เธออธิบายต่อ พี่พัฒน์เป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลอริยชัยกุลและเป็นผู้ดูแล บี เอ เอ็ม Group ตอนนี้เขาใช้นามสกุลแม่ฉันก็เลยไม่เคยเชื่อมโยงเขาเข้ากับตระกูลอริยชัยกุลเลยสักครั้งเดียวสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยรู้เลยว่าเขาเป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลอริยชัยกุลแม้แต่พี่ชายของฉันยังไม่รู้เลย ก่อนก่อน ว่าเกินจริงมากเลย เทวิกา ที่แท้ก็มาจากชีวิตจริงนั่นเองที่แท้ละครที่ว่าเกินจริงก็สามารถเกิดขึ้นกับชีวิตคนจริงๆได้ เทวิกา เทวิกาแล้วเธอไปรู้จักตัวตนที่แท้จริงของยศพัฒน์ได้ยังไงกันเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิตอนนี้ฉันรู้สึกสนใจเรื่องของพวกเธอสองคนมากเลยเทวิกาฉันคิดว่าเธอควรเขียนเรื่องของตัวเองไปตอนหนึ่งมันจะต้องฮิตอย่างแน่นอนแล้วก็ตีพิมพ์ขายให้ไปสร้างหนังจนกลายเป็นเกมหรือการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่เธอจะนับเงินจนไม่มือเลยนะ เทวิกาหน้าดำคร่ำเครียด นี่คือปฏิกิริยาตอบสนองของเพื่อนรักของเธอ หลังจากผ่านไปสิบกว่านาที กลกรฟังเทวิกาเล่าจนจบแล้วก็ได้แต่มองเทวิกาเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายเธอก็ยืนขึ้นและตบไหล่ของเทวิกาพร้อมกับพูดว่าวิกาเธอเป็นคนเลือกทางเดินนี้เองถึงต้องคลานเธอก็ต้องกัดฟันและเดินไปจนสุดใครให้เธอไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วไปแต่งงานกับผู้ชายไปเรื่อยล่ะ ฉันจำได้ว่าเธอเป็นคนไปยื่นข้อเสนอกับคุณพัดก่อนเรื่องที่ให้เขามาปลอมตัวเป็นแฟนปลอมๆไม่ใช่เหรอตอนที่เขาแนะนำให้เธอทำทุกอย่างในขั้นตอนเดียวเธอก็ควรจะตื่นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะแต่ว่าเธอยังหลงเข้าไปอยู่ดีแล้วตอนนี้จะมาโทษใครได้ กลกรพูดจบแล้วก็หันหลังเดินออกไป กลกรบอกฉันหน่อยสิว่าฉันควรจะทำยังไงดี เธอก็บอกเองนี่ ว่าจะหย่าแต่ว่าเขาไม่ยอมแล้วพวกเธอก็ทำเรื่องอย่างว่ากันไปแล้วกลายเป็นสามีภรรยาจริงๆด้วยแล้วตอนนี้จะทำอะไรได้อีกยอมรับความจริงไปเถอะแล้วก็ไปเป็นคุณนายใหญ่ของตระกูลอริยชัยกุลให้ดี กลกรตบไหล่เทวิกาอีกสองทีแล้วก็เดินออกไป ตั้งแต่ตอนที่เทวิกาไปจ้างยศพัฒน์มาเป็นแฟนของตัวเองแถมยังไปจดทะเบียนสมรสกับเขาอย่างง่ายดายกลกรก็ทายไว้อยู่แล้วว่าสักวันเพื่อนรักของเธอต้องจุดไฟเผาตัวเอง และตอนนี้ก็เผาตัวเองไปแล้วจริงๆเธอเอาตัวเองเข้าไปแล้วก็ถูกยศพัฒน์เผาจนไม่เหลืออะไรเลย พี่พัฒน์ก็ไม่ได้แย่นะฉันก็ไม่ได้เกลียดอะไรเขาแต่ว่าความจริงแล้วพวกเราแตกต่างกันเกินไปฉันคิดว่าตราบใดที่เขาพาฉันกลับไปหาพ่อแม่ของเขาพ่อแม่ของเขาจะต้องเขียนเช็คสักยี่สิบห้าล้านตบใส่หน้าฉันแล้วก็บังคับให้ฉันรับเงินแล้วไสหัวออกไป กลกรดื่มกาแฟไปด้วยพร้อมกับยิ้มและพูดว่าแล้วเธอจะยอมรับเงินยี่สิบห้าล้านแล้วออกมาปะละ ฉันก็อยากได้เงินแล้วออกมาเหมือนกันนะแต่ว่าพี่พัดไม่ยอมหย่ากับฉันต่อให้ฉันเอาเงินมาเยอะแค่ไหนก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีแล้วเธอจะยังคิดอะไรอยู่อีกละตอนนี้เธอไม่ได้เป็นคนคุมเกมแล้วคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจก็ไม่ใช่เธอด้วย เธอเป็นแค่เนื้อบนเขียงของคุณพัดรอเขาเฉือนส่วนพ่อกับแม่และครอบครัวเขาจะรับเธอได้หรือเปล่าเธอก็ให้คุณพัดเป็นคนจัดการไปสิเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยมือเองนี้ เทวิกาก้มหน้าลงและพูดว่าแม้ว่าเขาจะสามารถต่อสู้กับพ่อแม่เพื่อฉันได้แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะมีความสุขโดยปราศจากการแต่งงานที่ได้รับคำอวยพร วิกาตอนนี้เธออย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยปล่อยไปตามธรรมชาติเถอะ เฮ้อ เทวิกาถอนหายใจยาวออกมาก็คงทำได้แค่ปล่อยไปตามธรรมชาติและเนอะ ใครให้เธอไปจ้างยศพัฒน์มาเป็นสามีกันล่ะจ้างก็จ้างแถมยังตกลงไปจดทะเบียนสมรสกับเขาอีก เพียงแค่ทำตามขั้นตอนปกติไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนสมรสหรือว่าหย่ามันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่หลงเหลือการแต่งงานหรือการหย่าปลอมๆอยู่อีกต่อไป รู้จักกันมาสิบเอ็ดปียังไม่รู้จักใบหน้าที่แท้จริงถือว่าเขาซ่อนได้ลึกมากเลยนะ เทวิกาอดบ่นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ยศพัฒน์ปิดบังตัวตนของตัวเอง กลกรชงกาแฟสองแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยื่นให้เทวิกาแก้วหนึ่งดื่มเพื่อเติมความสดชื่นให้ตัวเองหน่อยเถอะเมื่อคืนเธอนอนหลับไม่สนิทใช่ไหมตาดำหมดแล้ว เทวิกาหน้าแดง เมื่อคืนเขาทำกับเธอครั้งแล้วครั้งเล่ากลับตัวเธอไปมาอย่างกับทอดปลาทรมานเธอทั้งคืน